สวัสดีค่ะกําลังดูว่ามันจะเด้งออกอีกหรือเปล่าบางทีเวลาที่เรามีเป้าหมายอะไรบางอย่างอะค่ะมันมักจะมีบททดสอบเข้ามาท้าทายใจเราเสมอๆนะว่าเฮ้ยเอาจริงหรือเปล่าใครเคยเจอบททดสอบมั้งอืมเนื่องจากว่าเป้าหมายอ่ะ จะออกมาไลฟ์ทุกวันใช่ไหมแล้วก็นึกดีใจทำไมตั้งเป้าหมายแบบนี้วะไลฟ์ live ทุกวันแต่ก็แบบพาตัวเองมาได้ทุกวันเหมือนกันเออแล้ววันนี้ค่ะเชื่อไหมว่าไลฟ์ไปแล้วสามรอบสองรอบแรกเป็นตั้งค่าส่วนตัวรอบที่สามเขาบอกว่าอ,อินเทอร์เน็ตอ่อนอ่ะอันเนี้ยรอบที่สี่มาดูว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน หัวข้อที่จะพูดวันนี้ก็คือสิ่งที่ได้จาก Cross Successful Unlock Secrets เพิ <laughs> ่ง <laughs> พิมพ์เมื่อตะก,กี้แล้วมันก็เออเลอไปนะจริงๆอะ่ะเขาสอนเยอะเนาะแต่เอามาแค่เรื่องเดียวก็คือเรื่องการ Pattern Interrupt นะคะก็คือการรบกวนรูปแบบเดิมๆการแทรกแซงรูปแบบที่ร่างกายมันเคยเป็นค่ะอย่างเช่น เวลาที่เรามีความทุกข์เวลามีความกังวลมีความเศร้าอ่ะเราลองสังเกตร่างกายเราอ่ะมันจะอยู่ในสภาวะที่แบบเหี่ยวๆห่หอๆสวัสดีค่ะไม่แน่ใจว่ามีใครเข้ามาฟังเพราะว่าดูไม่เห็นนะนะมันจะอยู่ในร่างกายที่แบบเหี่ยวเหียวอ่ะเพราะฉะนั้นค่ะโคชเป้ค่ะไปเรียนกับโทนี่ร็อบบินมาเขาบอกว่าเวลาที่เราอยากจะเปลี่ยนสภาวะอารมณ์ของเราเนี่ย แค่ยืดอกขึ้นมาสองขยับอกขึ้นสองมิลลิเมตรเท่านั้นเองอ,อย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้เรารู้สึกพลังงานหรือ Energy เราอะสูงขึ้นมาสภาวะข้างในของคุณมันจะขยับ Up Level ขึ้นมาได้เออฉะนั้น Motion ค่ะ Motion Create Emotion Motion ก็คือการเคลื่อนไหวอะ่ะ Create ก็คือการสร้าง โมชันการเคลื่อนไหวมันจะสร้างอารมณ์ของตัวเราของตัวคุณเนี่ยเพราะฉะนั้นอยากมีอยากปรับเปลี่ยนอารมณ์อยากปรับเปลี่ยนสภาวะอารมณ์ได้อย่างรวดเร็วเช่นเวลาที่เราห่อเหี่ยวเวลาที่เราท้อแท้หมดกําลังใจใช้ร่างกายนาค่ะนะข้อหนึ่งนะข้อสองค่ะโฟกัสให้ความสําคัญอะไรที่คุณใครเข้ามาเอ่ยอะไรที่คุณให้ความสําคัญ เรื่องนั้นมันจะขยายใหญ่ขึ้นถ้าคุณโฟกัสไปที่ความทุกข์ปัญหาที่คุณเจออยู่ปัญหามันจะขยายใหญ่ขึ้นยิ่งใหญ่โตโมโหรานเพราะฉะนั้นถ้าเจอไม่ว่าคุณกำลังเจอปัญหาอะไรอยู่ลองโฟกัสไปที่ทางออกของปัญหานั้นนะคะหรือถ้าหากคุณโฟกัสเรื่องหนี้สินอย่างเงี้ยค่ะเป็นหนี้ก็ทกก็เครียดอยู่แล้วลองเปลี่ยนโฟกัสไปที่ การหาทางออกการแก้ไขปัญหานี่อย่างเงี้ยมันจะสมองเรามันจะทำงานอีกแบบนึงเลยทันทีนะเพราะฉะนั้นอะไรที่คุณให้ความสำคัญมันจะขยายใหญ่ขึ้นคุณอยากหมดนี่คุณโฟกัสไปที่เห็นภาพคุณหมดนี่เรียบร้อยแล้วซึ่งมันมีกระบวนการมันมีวิธีเวลาที่เราเข้าโปรเซสอะนะคะ,นะะแล้วก็ข้อสามค่ะ ข้อหนึ่งนะร่างกายท่าทางภาษาของเราและข้อ2เปลี่ยนโฟกัสนะคะแล้วก็ข้อ3ค่ะภาษาการให้ความหมายการใช้ภาษาในแต่ละเรื่องของคุณนะขอบคุณนะคะมองไม่เห็นขอบคุณที่กดไลค์การใช้ภาษามันก็สำคัญมากๆน้ำเสียงก็มีน้ำเสียงก็มีผลนะเช่นลองดูนะคะลองดูสมมุติว่าเวลาที่เราคิดเครี่ะน้มาจอ แม่งเป็นอะไรไม่เครียดจริงเลยมีแต่ปัญหาลุงเราอย่างเงี้ยฮะแล้วลเราลองเปลี่ยนโทนเสียงมนะให้สูงขึ้นแม่งเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะเครียดจริงจริงมีแต่ปัญหาลุงเราคือแบบพอเราเปลี่ยนโทนเสียงอะ่ะอารมณ์มันจะอีกแบบนึงเลยเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักหลอกสมองของเราซึ่งมันสนุกมากๆเลยนะ สมองมันจะงงไงว่าเฮ้ยมึงเจอแบบนี้เคย,เคยต้องเครียดนี่หว่าแล้วทำไมอยู่ๆร่างกายเป็นแบบนี้อ่ะอะไรประมาณเนี้ค่ะพี่อ่ะพ,พี่น้งฝนเนี่ยใช้เป็นประจําเลยอ่ะพี่ก็เลยแบบว่าอยากจะบอกทุกคนเลยนะว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาวะไหนอ่ะจะเจอความทุกข์เจอปัญหารุมเร้าแบบไหนอ่ะให้โฟกัสไปที่ทางออกของปัญหา เวลาที่คุณโฟกัสไปที่ทางออกของปัญหาสมองมันจะหาทางออกแต่ถ้า for, คุณโฟกัสอยู่กับปัญหาตรงหน้าฉันจะทำยังไงฉันทำงานไม่ดีเลยฉันทำงานไม่ได้เป้าเลยคุณวนเวียนอยู่กับความคิดแบบนี้สมองคุณเขาก็จะและว้ววนเวียนแบบนี้แล้วคุณไม่หาทางออกนะสมองของคุณจะทำงานง่ายๆเลยอ๋อเขาชอบคิดวน,วน เขาชอบคิดไอ้คนนี้มันชอบคิดแบบนี้ยส้ปัญหามีปัญหาหาทางออกไม่ได้ฉันมีปัญหาฉันหาทางแก้ไม่ได้เขาชอบคิดวนๆเขาไม่ได้ออกจากปัญหาเขาไม่ได้หาทางออกเขาก็จะมันก็จะส่งเรื่องราวที่ให้เราคิดวนๆอยู่แบบนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นมีสติรู้เท่าทันทุกปัญหามีทางออกมีทางแก้ไขเสมอเพียงแต่ว่าเอาจริงหรือเปล่าอะ อยากแก้ไขปัญหานั้นจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าถ้าคุณโฟกัสที่ทางออกของปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรคุณจะหาทรัพยากรคุณจะไปหาข้อมูลคุณจะไปศึกษาหาความรู้คุณจะไปหาผู้รู้หาไอดอลหาอะไรก็แล้วแต่ที่จะมาตอบคําถามนั้นตอบปัญหานั้นให้คุณให้ได้เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้นะ,ะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาวะอารมณ์ใดก็ตามอารมณ์ที่แบบ ดาวดาวตกอารมณ์ที่ energy ไม่ดีอะวิธีการนะเปลี่ยนง่ายๆเลยนะคะเปลี่ยนร่างกายก่อนอันนี้ก็จะตรงกับที่ครูเงาะสอนนะเปลี่ยนร่างกายก่อนไม่มีความทุกข์ความเศร้าใดๆอยู่ในร่างกายที่เข้มแข็งแข็งแรงกระฉับกระเฉงได้เวลาเศร้าๆอ่ะทำไมพี่ฝนถึงต้องออกไปวิง่งวิง่งวิ่งวิ่งวิ่งไม่ใช่วิ่งหยอดๆด้วยเวลาเศร้าๆเครียดๆอะวิ่งรู่เลยเอา้าเครียดนักใช่ไหม เศ้านักใช่ไหมทุกนักใช่ไหมสปีดไปที่แปดลองดูดิเศร้าไหวไหมอย่างเงี้ยมันต้องรู้จักวิธีเล่นกับสมองของเราอะค่ะนะเปลี่ยนร่างกายย้ายโฟกัสไปคิดเรื่องที่พาชีวิตเราไปข้างหน้าคิดเรื่องที่เราสามารถเดินต่อไปได้อย่าไปโฟกัสที่ทำไมต้องเป็นฉันอนะ ทำไมฉันต้องเจอปัญหาแบบนี้ทำไมชีวิตฉันต้องเป็นแบบนี้เปลี่ยนใหม่ค่ะมันต้องเป็นเรานี่แหละเพราะถ้าไม่ใช่เราอ่ะคนอื่นแม่งตายไปแล้วบางทีก็ต้องแบบอย่างนี้แหละนะเปลี่ยนร่างกายย้ายโฟกัสคัดคําพูดคัดคําพูดก็คือพูดภาษาที่เป็นพลังงานบวกกับตัวเองโดยเฉพาะโทนเสียงน้ําเสียงสําคัญมากเลยฉันเป็นคนมีความนั่นใจ ฉันเป็นคนมีความสุขแต่คุณใช้น้ําเสียงแบบนี้มันไม่ได้คุณก็ต้องฉันเป็นคนมีความมั่นใจฉันเป็นคนมีความสุขอะไรก็ว่าไปมันต้องมาให้ครบทวนนะครบครบ,ครบองค์ประกอบครบองค์สามเปลี่ยนร่างกายย้ายโฟกัสคัดคําพูดนะคะวันนี้ฝากไว้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในระดับพลังงานเท่าไหร่เนาะคุณสามารถนําเทคนิคนี้ไปใช้ได้ค่ะเปลี่ยนร่างกายย้ายโฟกัสคัดคําพูด ช่วยนําไปลองใช้ดูเถอะชีวิตมันจะได้ดีขึ้นสักทีอย่างนั้นก็ฟังคำพระอาจารย์ท่านพระอาจารย์ประสงค์นะ,ะท่านบอกว่าเวลาที่เราก่อนนอนเราให้บอกเลยชีวิตชั้นวันพรุ่งนี้จะต้องดีกว่าวันนี้นิดนึงไม่ต้องเยอะถ้าเยอะบางทีเยอะมากๆจิตไปไม่ถึงไม่เชื่ออีกเพราะฉะนั้นไปทีละนิดทีละน้อย เปลี่ยนวันละหนึ่งองศา365วันก็365องศาแล้วลุกขึ้นมาทำตัวเองให้กระชับกระเชงมีพลังงานมี Energy ความสำเร็จนะคะมันต้องมีความสุขเป็นตัวนำเอ้ย h a ปปี n เน s to s u c สักเซสค่ะแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ